ชนอย่างเดียว
อ่านไม่ออกอีก
อืม
แต่กูว่าไม่ต้องมาล็อกหรอก
อืม อืม เนี่ย
ล็อกไม่โดนกูดิ
โอ้
จักยาตรงนี้นี่
ดูแลไอ้มิตรนะ
กดต้องตีน ไอ้เหี้ยนี่กวนตีน
อะไรเอ้า
เอาเจอมึง
อ้าวนี่เรียนมึงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ของอาจารย์เมย์เขาทำงานกันไหมนะ ก็เพิ่งจะมา ไปเลย
ทำเสร็จแล้ว
ทำอะไร
มันชวนมา
ล้างห้องน้ำเนี่ยล้างห้องน้
น้ำไม่ตีแน่เลยนะ
ล้างห้องน้ำหญิงด้วย มึงนี่ไม่มีค่าความสะอาดไม่อะไรเลยอะไรเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ที่ตรงไหนวะเนี่ย ลงน้ำยา
น้ำ
แล้วพวกมึงจะชวนกูมากันนะ
อืม
โอ้โหชวนคนแรกเลยจ้ะ
ไปช่วยเขาดิโน่ไปช่วยเขา
ไปดิ
ยาง
ยัง
เฮ้ยอยู่ไม่ได้อยู่มีเรื่องไปเว้ย
หน้าด้านนั่งดู นั่งหน้าได้หน้าด้านอีกไฟ ยัง
เก็บผ้าไงหน้า เดินปั๊บเลย เขาก็มาคุยกับเราไงว่าใครสมัครอะไรก็เราสมัครเลยแล้วพอเดี๋ยวจะไปเที่ยวเดี๋ยวเขาก็พาไป
แล้วขวดไม่เก็บมาคืนอ่ะ ขวดไม่เก็บมาคืนแล้ว
ได้ ไม่ใช้ยังหมดยัง
ไอ้เหี้ยแม่งเสือกอยู่อีก เว้ย เดี๋ยวแม่งแดกตัวนี้กู ห้องตายอ่ะ อุ้ยได้
แล้วห้องใครไม่หยิบไปห้องด้วย ห้องมึงเหรอ อย่าเรื่องขนาดนี้มันก็หลอกกันไปหาแล้ว มันเราแงอยู่ มึงดูพี่โก้ด้วยเลย
ถ่ายหาพ่อง
มันการเล่นไง มันถ่ายเหรอ มันยืนมันถ่ายนานแล้ว
อุ้ย มึงจะแดกกูแถวยาวเลยไอ้มิตรเมื่อกี้ไม่ยากเกินไม่ง่ายเกินไปนะ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม มาดิ
ไหลตากูมั้ง
เฮ้ยโอ้โหเย้ย รายการจริงๆ กินกินกิน ชนะแล้ว พอ